ซื้อพรมมาให้ไม่ได้เลย กัดกัดกัด สนุกจังเลยอะ ว้าว ฝนเล็บหน่อย ฮะ กัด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  แทะ เอ๊ะ เอ๊ะ งำงำ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ไม่ใช่เสียงหนูซะหน่อย หันหลังดีกว่า เขาถ่ายหนูอีกแล้ว กินกินกิน พวกหนูจะกินกินกิน ไม่สนใจอะไรงั้นอะ กินอะ กินจะหมดแล้วเนี่ย เร็วมากเลย เพิ่งกินมากี่นาทีกัน 10 นาที 10 นาทีจากแบบล้นล้นเหลือแค่นี้ งำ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  ต่ายฉลาดบ้านวุ่นวาย ดู คือมันอยู่ในร่อง น้องก็แบบเอ้ยกลิ่นมันหอมกินยังไงดีหมุนเลย จับหมุนเลยหมุนตอนไหนก็ไม่รู้ สภาพก็เลยเอียงกระเทเล่นี่เอียงอยู่นะ แต่ว่าก็ได้อาหารที่มันอยู่ในร่องตรงเนี้ยออกมา แบบเอ้ยคนแรกของเรา เก่งจริงๆลูก ความตะกละทำให้หนูคิดได้ทุกอย่าง <laughs> แต่หญ้าอยู่ข้างล่างเต็มเลย ยิ่งส่วนหน้าคือเยอะเลยอะ น้องไม่ชอบหญ้านั้น ตัวเนี้ย รอแฟนสาวและลูกๆกินเสร็จก่อนแล้วค่อยไปกินใช่ไหมคะพี่ทินนี่ หนูเสียสละมากเลย ใช่ครับ ผมรอน้องโคล่าไปกินก่อนครับ แล้วก็รอลูกคอปเปอร์กินก่อนด้วยครับ <laughs> แต่ว่าผมอยากได้อะไรจากนี้สักนิดนึงอะ แต่ผมก็หิวแล้วนะครับ ขอได้ไหมครับ นะ ขอผมนะครับ ไม่ให้ก็ไม่สนแล้ว ไปรอกินดีกว่า ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนซีเนียร์ของมีน่ารักอะ <laughs> เหมือนลูกหมาเลย ขาวน้อย นอนรอป้าป๋าหนูนะผม ป้าป๋าหนูไม่มาสักทีนึง ป้าป๋าหนูลืมหนูแล้ว หน้าเหมือนป้าป๋าหนูเลยอะ ดูดิ หน้ายาวๆ ตาโปนๆ เหมือนกันเลยอะ ตัวยาวๆ ด้วย ถ้าฮารุเดินไปมันจะไม่รักกัน มันจะเดินมาหาฮารุ ดูสิเขารักกัน นี่เขาพยายามช่วยขาวน้อยออกมา ตัวร้ายอะ ทำให้ฮารุกลายเป็นคนโหดร้าย กัดใหญ่เลย แทะกรง แทะฐานกรงใหญ่เลย จะช่วยขาวน้อยออกมา ตัวเล็ก หนูจะทำอะไร โดดลงมา ทำไม ทำไมต้องไปนอนตรงนั้น มุดที่ไหนนี่ แอบตรงนี้ปลอดภัย จริงเหรอ ได้ครับ เอา ถอยออกมา เฮ้ย ตรงนี้ปลอดภัยกว่า